สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักนะคะ ของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมถึง ยี่สิบสาม กันยายนค่ะ ช่อง Jetaime Tarot แบ่งวันที่ตามแบบตะวันตกจะไม่เหมือนกับของไทยนะคะ ทีนี้ใครที่เพิ่งเข้ามาดูครั้งแรกย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า นี่ไม่ใช่คลิปดูดวงส่วนตัวให้กับใครนะคะ เป็น general reading เป็นพลังงานรวมเป็นดวงทั่วไป อยากรู้ดวงส่วนตัวแอดไลน์มาได้ แต่คลิปแบบนี้เนี่ยจะให้ตรงกับชาวกันย์ทุกคนย่อมเป็นไปไม่ได้ ดังนั้นนะคะ ถ้าคุณเข้ามาดูแล้วรู้สึกว่าตรงมากตรงน้อยไม่ตรงเลย หรือเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาสลับกันเกิดขึ้นได้ ดังนั้นรับชมไว้เพื่อเป็น guideline นะคะ รับชมไว้เพื่อเป็นความบันเทิงอย่างหนึ่งเนาะ ไม่อยากให้เอาไปอินเอาไปเครียดหรือซีเรียสกับมันเยอะนะคะ โอเค ทีนี้นะคะ ชาวกันย์ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ความรักของชาวกันย์ในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ หกดาบ เก้าถ้วย move on ออกมาแล้วนะ นี่คือเอ่อ เป็นพลังงานของคนที่ เพิ่งผ่านความรักที่มันอาจจะไม่ค่อยดีนักนะคะ หรือว่าความรักที่มันรู้สึกว่ามีแบบนี้ไม่มีดีกว่านะคะ หรือว่ามีเขาแล้วก็ไม่ต่างจากการที่เป็นโสดการที่อยู่คนเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ คุณตัดสินใจว่าความรักแบบนั้นเนี่ยคุณหันหลังให้แล้วก็ move on ออกมานะคะ ทีนี้เนี่ยณเวลานี้แอนมองว่าคุณเอง กำลังมองอนาคตมองในเรื่องของความมั่นคงในชีวิตนะคะ มากกว่ามากกว่าการที่จะคิดถึงในเรื่องของความรักนะคะ หรือว่าความสัมพันธ์ หลังจากที่ move on ออกมาจากความสัมพันธ์นั้นแล้วเนี่ยนะคะ คุณรู้สึกว่าอยู่อย่างนั้นแล้วมันไม่มีอนาคต เพราะฉะนั้นเนี่ย ณ เวลานี้นะคะ คุณรู้สึกว่าอ่าถึงเวลานี้ก็ ไม่ได้ เป็นโสดก็ไม่ติดนะ เป็นได้นะคะ มีความสุขดีด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ชีวิตของชาวกันย์ในในช่วงนี้นะคะ แอนมองว่าอยากมีความรักไหมอยากมี แต่ว่าไม่ถึงกับโหยหาขนาดนั้น เพราะว่า บางคนอาจจะเพิ่ง move on ออกมาจากความรักเก่าๆ ทีนี้ขอดูหน่อยว่าแล้วจะเป็นยังไงต่อไปความรักของพวกคุณ โอเค แอนมองว่าจะมีคนเข้ามา แต่ว่าคุณอาจจะยังไม่ได้ตัดสินใจเลือกเขาในทันที ด้วยความที่ว่าอย่างที่บอกนะคะว่าหลายๆคนอาจจะเพิ่ง move on ออกมาจากความรักเดิมๆ บางคนยังติดอยู่กับความรักครั้งเก่าอะนะคะ บางคนยังตัดใจไม่ได้ บางคนตัดใจได้แล้วแต่เข็ดอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีคนรักเข้ามาในใจของคุณเนี่ยมันยังหวาดระแวง มันยังกลัว มันยังมีคำถาม หรืออย่างที่บอกบางคนก็ยังยังอยู่ในช่วงของการ healing จิตใจตัวเอง ยังอยู่ในช่วงของการรักษาตัวเอง เพราะฉะนั้นมันยังไม่พร้อม ถึงคุณจะ move on ออกมาได้แล้ว แต่ว่ายังไม่ได้พร้อมที่จะก้าวไป เอ่อ เริ่มต้นใหม่อย่างเงี้ยนะคะ ยังไม่ได้พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ แล้วจะมีใครเข้ามาไหมคะ โอ้ มีโอกาสที่คน อืม มีโอกาสที่จะเป็นคนเก่าๆ คนที่คุณเคยดีล คนที่คุณเคยคุย หรือคนที่เคยเดินออกจากชีวิตคุณไปนั่นแหละ นะคะ คนที่เขาอาจจะยังคิดถึงคุณอยู่ หรือคุณยังคิดถึงเขา หรือทั้งสองคนนั่นแหละยังคิดถึงกันอยู่ทั้งคู่นะคะ พอไม่มีกันและกันในชีวิตแล้วกลายเป็นว่า เอ่อ เหมือนเขา อืม มันจะมีการกลับมา มันจะมีการกลับมาง้อนะคะ มันจะมีการ take action จากฝั่งเขา มันจะมีการกลับมาให้ความหวัง มันจะมีการขยับตัวเพื่อจะทำอะไรบางอย่างนะคะ มีการดึงกันกลับเข้าไปในความสัมพันธ์ ทีนี้ขอดูคนคนนี้หน่อยค่ะ ตอนนี้คนคนนี้เขารู้สึกยังไงกับชาวกันคะคุณยังเป็นคนสำคัญของเขา คุณยังเป็นความสุขของเขา คุณยังเป็นคนที่เขาอยากที่จะชี้แจง เอ่อ อยากจะอธิบาย หรือว่าอยากที่จะ เขา ณ เวลานี้แอนว่าบางคนปิดกั้นการพูดคุย คุณบล็อกเขาหรือเปล่า นะคะ ดูเขาอยากคุยกับคุณนะ เขาอยากคุยกับคุณ อยากอธิบาย แต่ว่าตัวคุณน่ะ เป็นฝ่ายที่ปิดกั้นการพูดคุยกับเขา นะคะ เจ็ดไม้อยู่ตรงนี้กับสามเหรียญอยู่ตรงนี้นะคะ เขาอยากคุยแต่ว่าเขาคุยกับคุณไม่ได้ คุณอาจจะมีการบล็อกกันนะคะ อาจจะมีการบล็อก มีการปิดกั้น ไม่รับสาย ไม่คุยนะคะ unfriend unfollow ใดๆก็ตามแต่นะคะ แล้วเขาจะทำยังไง แล้วเขาจะทำยังไงอีกแอนมองเห็นความพยายามเล็กๆในใจเขาที่เขาจะกอบกู้ความสัมพันธ์ที่มันพังไปแล้วกลับคืนมา ทีนี้เนี่ยนะคะ แอนมองว่ามันอยู่ที่คุณแล้วล่ะ เพราะว่าตัวเขาเนี่ยนะคะ พร้อมเสมอที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ อยากที่จะเริ่มต้นใหม่ พร้อมเสมอที่จะได้กลับมาคุยกันอีก กลับมาเริ่มต้นด้วยกันอีก แต่ว่าตัวคุณน่ะแอนมองว่าคุณรู้สึกเหนื่อยเหลือเกินกับความสัมพันธ์นี้ แล้วคุณค่อนข้างที่จะ ดราม่ากับมัน คุณค่อนข้างที่จะคิดมากกับมัน ค่อนข้างที่จะหวาดระแวง วิตกกังวลนะคะ เป็นความคิดที่มันค่อนข้างที่จะ เนกาทีฟ กับความสัมพันธ์นี้ไปแล้วนะคะ หรือคุณอาจจะมีความทรงจำที่ไม่ค่อยดีนักกับการกระทำบางอย่างของเขา เพราะฉะนั้นคุณเองก็กลัวว่าถ้ากลับมาคบกันอีก เป็นเหมือนเดิมอีก เขาจะทำเหมือนเดิมอีก มันจะพังเหมือนเดิมอีก แบบเนี้ย มันทำให้คุณไม่กล้าที่จะก้าวเข้ามาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ทั้งๆที่บางทีเนี่ยเขาอาจจะบางคู่เนี่ย คนในอดีตแสดงอาการหรือว่าแสดง ปฏิกิริยาบางอย่างให้เรารู้แล้วนะว่าเขาอยากจะกลับมานะ แต่ว่าตัวคุณเองนั่นแหละที่ยังไม่พร้อมที่จะกลับไปนะคะ ทีนี้ความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อ โอเค แอนมองว่าในเวลาอันใกล้นี้นะคะ จะมีโอกาสที่จะได้กลับมาพูดคุยกันอีก จะมีโอกาสที่จะได้ เออเป็นเพราะว่า ด้วยความที่ว่า อย่างที่บอกนะ ยังมีคนเสียดายในความสัมพันธ์นี้นะคะ ยังรู้สึกว่าอยากจะ อยากจะได้ความสัมพันธ์นี้เอาไว้นะคะ เขาอาจจะรู้สึกว่าคุณยังเป็นของเขาอยู่อะ เพราะฉะนั้นเขายังไม่อยากที่จะปล่อยคุณไปซะทีเดียว แต่ทีนี้อย่างที่บอกนะคะ ความสัมพันธ์ที่แอนมองเห็นแต่ความคิดมากแล้วก็ความเครียด เอ่อ มันเป็นการต่อสู้เอาชนะ ความกลัวของตัวเอง คุณต้องถามใจตัวเองดีๆก็แล้วกันนะคะ ชาวกันว่าคุณอยากจะกลับไปหาเขาไหม ถ้าเขากลับมาง้อ มันไม่มีถูกไม่มีผิดหรอกค่ะนะคะ แล้วก็ไม่ต้องสนใจว่าใครจะพูดยังไง หรือว่าใครจะมา เอ่อ ชี้นำยังไงก็ตามนะคะ ให้คุณเชื่อว่าอำนาจการตัดสินใจเป็นของคุณ ถ้าการที่คุณรู้สึกว่าถามใจคุณ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณอยากที่จะให้โอกาสเขาอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ไม่ใช่เรื่องผิด แต่การกลับไปครั้งนี้แอนเชื่อว่ามันก็ไม่เหมือนเดิมหรอก คุณเองก็ต้องมีกำแพง มีความระวังตัวเองอยู่แล้ว คนมันเคยแพ้มาเคยเจ็บมานะคะ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าโอเคมันไม่ไหวแล้วจริงๆ ไม่ไหวละ ขอเถอะ ขอไปเถอะนะคะ ก็ไม่มีใครโทษคุณได้นะนะคะ ทุกอย่างมันเป็นสิทธิ์ของคุณจริงๆ เพราะแอนดูแล้วคุณค่อนข้างที่จะเครียดกับความสัมพันธ์นี้ ทีนี้ขอดูคำแนะนำสิ เป็นตัวของตัวเองค่ะ ไพ่แนะนำว่าเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็ให้การเริ่มต้นใหม่เนี่ย เป็นช่วงเวลาของการที่จะได้ปลดปล่อยความคิดลบๆ มันตีได้สองทางนะ หนึ่งก็คือเริ่มต้นใหม่ในแบบที่กลับไปคบกันอีก ถ้าจะกลับไปคบกันอีก ก็ขอให้ทิ้งอดีตที่มันแย่ๆของเขาที่เขาเคยทำ ไม่ว่าความทรงจำใดๆก็ตามที่เคยเลวร้าย ถ้าตัดสินใจว่าจะเริ่มต้นกับเขาได้ ขอให้มองปัจจุบันนะคะ คนเราเปลี่ยนไปทุกวันเนาะ เขาอาจจะกลับมาในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นแล้ว หรือการเริ่มต้นใหม่ในแบบที่พอละ ขอ move on ไปข้างหน้านะคะ ไพ่บอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ต้องปล่อยอดีตลบๆไปเหมือนกัน ไม่อย่างนั้นคุณจะติดอยู่กับความทรงจำนี้ คุณจะติดอยู่กับความรักครั้งนี้เหมือนที่ไพ่ออกมาบอกครั้งแรกว่าบางคน move on นานแล้ว แต่ทำไมเริ่มต้นใหม่ไม่ได้ เพราะว่าคุณยังติดอยู่กับความรักครั้งเก่า บางคนยังเสียดายอยู่ บางคนยังหลอนอยู่นะคะ ชาวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะสำคัญเลยคือปล่อยพลังงานลบออกไปค่ะ ปล่อยความคิดลบๆออกไปนะคะ ไม่ว่าจะเริ่มต้นใหม่ในแบบที่กลับไปหาเขา หรือตัดเขาออกจากชีวิตจริงจังแล้วก็ตามนะคะ โอเค ชาวกันคะ อย่าลืมว่าอย่างไรก็ดีนี่คือ general reading ไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ